สวัสดีค่ะ มากินข้าวกับต้มไก่นะคะ กับพี่เกษตรนะคะ ต้มไก่บ้านนะคะ ทุกคน เมนู หลังฝนตกนะคะ อากาศครึ้มๆวันนี้นะคะ ทุกคน ต้มไก่บ้าน กินกับข้าวสวย ร้อนๆนะคะ อยู่นามเหมือนเดิมนะคะ การที่เราเลี้ยงไก่ ไว้ก็ทำให้เรา มีไก่ไว้บริโภคนะคะ แล้วก็ขายด้วย แล้วก็ทำให้เราเพลินด้วยนะคะ ทุกคน มากินข้าวกับพี่เกษตรค่ะ